อ้ำก็อุดหนุนเขาตลอดนะไม่ได้ขอฟรีนะ
อ่า
มีช่วงหลังๆถ้าลองเมนูใหม่ๆเขาจะให้ฟรีแต่อ้ำจะบอกเขาว่าเอ้ยของซื้อของขายคือถ้าปล้นเราก็ปล้น
อ่า
เราขอก็ขอแต่อันเนี้ยของซื้อของขายเราอยากจะอุดหนุนเขาเราก็ซื้อไปฝากคนคนนี้
เออแสดงว่าเสียเงินตลอด
อะไรของเขาที่รู้สึกว่าเด็ดรู้สึกว่าอุ๊ยต้องต้องซื้อซ้
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ้ำทานข้าวบ้านพี่เอเนี่ยที่เขาส่งมาให้ที่บ้านอ่ะมานานมากแล้วเรารู้ว่ามันอร่อย
ำอ่า
อะไรที่เด็ดที่สุดนะ
อ่า เอาน้ำลายไหล ใจเย็นใจเย็น
แกงแกงเผ็ด แกงเผ็ดนะคะเมนูใหม่เนี่ยไข่พะโล้นี่อร่อยอยู่แล้วแต่อ้ำไม่ได้กินรสชาตินี้อ้ำจะกินรสชาติที่แบบไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สามเกลอใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่ได้ใส่อะไรที่มันเป็น
เผ็ดเผ็ดมีกลิ่น
เออที่มันเป็นเครื่องเทศอะค่ะ
เครื่องเทศเครื่องเทศ
ไม่ได้ใส่อ้ำใส่อ้ำกินดำจ่องแจ่งเลยน้ำใสๆแล้วหวานหวาน
นั่นคือเด็ดเลยของเราแต่ถ้าเกิดแกงเผ็ดนี่คือสุดยอด
แกงเผ็ดแกง กระดูกหมูต้มจืดอร่อยมาก
แต่ว่าเช็ค checklist ที่เขาออกมาขายพี่อ้ำลองหมดแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก โอ้อร่อยมาก
กุ้งกุ้งใช่
อ้ำพูดเดี๋ยวคนก็มาด่าอ้ำว่าอ้ำอวยกันเองอ้ำไม่ได้อวยนะอ้ำพูดจริงๆว่าอร่อยแต่อร่อยแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอร่อยอ้ำก็เออ อร่อยมากๆอ้ำก็ชอบของอ้ำ
เออ
แล้วถ้าเมนูกุ้งแม่น้ำออกมานี่อร่อยมากนะ
อ่าโอ้ยอยากกินจัง
แต่ยังไม่ออก
เราพี่เอ
แล้ว
ขอกลืนน้ำลายอีกรอบได้ไหม
น้ำลายไหล
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วหิว
นี่เราเคยเราเคยเก็บค่ารีวิวเขาบ้างไหม
วิอย่าไปพูดสิล่าสุดเขาโอนให้บอกสามหมื่นนะน้องอ้ำ
อุ้ย โอ้ย ค่าอะไร ค่าอะไร
เขาเห็นว่าเราตั้งใจ
อ๋อ
ก็แบบไม่ได้ไปปล้นเขาเลยพอบางวันเขาบอกเมื่อจะมาปล้นพี่เอที่บ้านล่ะ
เราก็เลยรีวิวบ่อยๆเลย
เขาก็ไม่ได้ให้ตลอดหรอกค่ะ เราเราทำให้เพราะว่าเราอยากทานเราเห็นเขาตั้งใจอ่ะแล้วเขาชอบทำกับข้าวเขามีความสุข
เออ
แต่
แต่คนก็ชมว่าพี่เอขยันมากทำทุกอย่าง
เออใช่แบบ
เขาขยันเขาขยันเขา hyper มากๆเลยอ้ำอยากได้ครึ่งของเขาอ่ะ
อยากได้อะไรนะ
ครึ่ง
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งความ
ความ
อ๋อ
ขยัน
hyper ของเขาความขยันของเขาอะไรเงี้ย
โอ้
เหมือนบอกว่าพี่เอร้อนเงินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หลายคนสงสัยว่ารวยขนาด
แซวคนแซวคนแซว
อ้ำก็คิดว่าเขาร้อนเงินมากแน่ๆเลย
อาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไปปล้น
เราปล้นบ่อย
เราไปปล้นเขา
บ่อย
เปล่า
บ่อย
ไม่นี่ไม่ได้บ่อยเพราะออกไม่ออกไปเจอเลย
อ๋ออ๋อ
เขาบอกมาบ้านพี่เอซื้อมาปล้นพี่เอหน่อยอะไรเงี้ย
ระหว่างไปปล้นกับเขาโอนมาอันไหนเยอะกว่ากันคะ
คือตอนหลังไปปล้นไม่ค่อยได้แล้วเพราะนางไม่กดเงินละ เมื่อก่อนนาง
ไม่มีเงินสดแล้ว
เงินในกระเป๋าเยอะตอนหลังอะไม่กดเลยเพราะรู้ว่าอ้ำมานี่เงินหายเรียบเลยอะ
จริงๆเคยถามไหมคะว่าแบบเอ้ยทำไมขยันขนาดนี้ทำอะไรไม่หยุดเลย
ไม่เหนื่อยหรอ
เคยถามเป็นเรื่องเรื่องที่เขาชอบลงรูปอะว่า
อ่าใช่
ทำไมเธอลงรูปเยอะอ้ำก็ unfollow เขาไปเลยจริงๆแล้วอ้ำไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแต่อ้ำเป็นคนที่เห็นคนลงรูปเยอะๆแล้วอ้ำเวียนหัว
อ๋อ
อ้ำชอบดูอะไรที่มันแบบไม่ต้องลงอย่าลงถ้าไม่สวยจริงอย่าลงเอ้ยขอโทษ พี่เอพี่เอ พี่เอขอโทษ
แม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเลยว่าตัดเอาได้ไหมไม่ได้
ไลฟ์ไลฟ์ไล ไลฟ์สด
ตายแล้วเงินในบัญชีคงหายไป คือ พี่เออะเอาเขาพูดตั้งแต่ว่าเขาแต่งรูปบ้างอะเนาะ บ้างอะมันก็เราจะบอกว่า ก็เราก็เห็นอย่างเงี้ยแต่พอมันสวยจริงเกินไปแล้วก็ อาจจะหมั่นไส้น้องใหม่อะก็เลย
อ่
อ่ะอันนี้
ดูดีขึ้นไหม
า
เจอกับเรา
ดูดีขึ้นไหมเขาสวยกว่าเราเรา
นี่ให้โอกาสแก้ตัวชมเขาหน่อยว่าเขาเขาลงเขาลงชุดว่ายน้ำล่าสุดให้โอกาสให้โอกาส
เหงื่อออกเลย อ้าไม่เห็นนะ
อ๋อโอเคเขาจริงด้วย
ก็เรายังไม่ได้ตามไงก็ไม่เห็น
unfollow อยู่
อ้าไม่ค่อยได้ดูไอจีเลยค่ะ
นี่เด็กเด็กเราลงชุดว่ายน้ำเยอะเนี่ยเราโกรธไหมเรา
ไม่โกรธค่ะ
เรามีห้ามไหมว่าโป๊
เราโมโหไหม
คือตอนเนี้ยเขาเขาเขาดูดีขึ้นจริงๆด้วยตัวจริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกไอ้เมื่อก่อนเขาผอมลงแรกๆหน้าเขาเหี่ยวเพราะว่าเขาลดเร็วเกินไปมัน
ไป
ค่ะ
เหี่ยวแต่ตอนนี้เขากินขึ้นมันก็ดีมันดีขึ้นมาจริงๆแล้วผิวเขาดีขึ้นจริงๆทันไหม
อ่า ทันทันทัน
เอาอันนี้ออกได้ไหม
เงิน
ช่วยตัดอันนี้นะ
เงินในบัญชีไม่หายแล้ว
ไม่หายแหละ
ขอบคุณค่ะ
เงินในบัญชีไม่หายแล้ว
เออ
แสดงว่าให้ให้เซ็กซี่ได้ได้เลยใช่ไหมไม่แบบไม่ห้ามหรือสกัด
ได้ค่ะแต่ถ้าอยากเห็นรูปจริงอย่าเอาไปถ่ายให้
เอออ่ะล่าสุด TikTok
ทำไมคะ
อ๋อ
มีอะไรนะตกใจนะ
เอาเรื่องด
TikTok
ขอขอย้อนไปเรื่องดราม่าค่ะพี่เอก่อนได้ไหมมันมีดราม่าดราม่าว่าอาหารแพงนะคะที่เราเคยเป็นลูกค้าได้ชิมมาก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้ม
ราม่าพี่เอนิดนึง เรื่องอาหารแพงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็บอกโหแพงเลยแพงขนาดนี้ล่ะ
เอ้าเราก็มีรู้สึกเหมือนกันเหรอ
เราบอกเขาเลยว่าแพงจังเลยแต่พอเขามาแจกแจงหมูเขาซื้อหมูเออกับคนที่อ้ำรู้จัก
อ๋อหมูที่อ่าอ่า
ซื้ออันนู้นอันนี้อ้ำก็บอกเอออ้ำเข้าใจแล้วว่า
ทำไมต้องราคานั้น
อืมส่วนไอ้กุ้งเนี่ยทำไมก็ถามเขาทำไมถูกจังเลย
เออ
อ้าว
มันไม่ชินอ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าเนาะสามร้อยเก้าสิบหรือเก้าสิบเก้าไม่รู้ทำไมถูกเมนูอื่นทำไมแพง
เออ
เขาก็บอกว่า เขาก็ลงเขาก็ลงตามต้นทุนของเขาแต่จริงๆแล้วกุ้งเขาไม่ได้กำไรเลยเลยเพราะน้ำจิ้มอ่ะเขาให้ถุงใหญ่และค่าน้ำจิ้มมะนาวอะไรทุกอย่างมันแพงอะนะคะ
ค่ะ
ก็นะคะ <laughs> นี่ไม่ได้อวยนะไม่ได้เข้าข้างอะไรบางอย่างก็แพงก็รู้สึกแพงแต่พอเรารู้ว่าเขาซื้อของจากที่นี่ที่นี่อะเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลกับวัตถุดิบ
อ้ำว่ามันแพงอะไรรู้ไหมค่ารถ
อ๋อ ค่าขนส่ง
ซึ่งอ้ำอ่ะก็พูดไม่ถูกเพราะอ้ำประหยัดค่าขนส่งเพราะว่ามีเด็กที่บ้านพี่เอก็ส่งมาเราจ่ายตังค์นะเราจ่ายตังค่าอาหารแต่ค่ารถอ้ำไม่มีเพราะพอเราบวกค่ารถไปก็รู้สึกว่าเออมันแพงที่ค่ารถแหละ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ไม่ อย่าพูดไม่แพงเลยแล้วแต่คนไม่เหมือนกันดีกว่า
พี่เอเครียดไหมคะพอเจอแบบดราม่า
เครียดค่ะ
นางว่ายังไงบ้าง
นางก็ไม่เท่าไหร่จริงๆนางเป็นคนโลกสดใสเนาะแบ๊วๆอะค่ะแล้วก็ปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ยทุกข์ใจนางก็ไม่ค่อยดูอะไรหรอก
เออ